Yeah, yeah.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้าหนุดก็เข้ามาดูเห็ดนะคะทุกคน เออเห็ดที่สวีเดนเนาะ ก็จะมาดูว่า เขาขึ้นหรือยังนะคะทุกคน เขาก็เริ่มขึ้นเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะได้เท่านี้นะคะทุกคนจ๋า เออแต่เขาก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีทั่วไปนะคะ แต่ว่าขึ้น จะขึ้นประมาณนี้ แต่อันนี้ป้านุชไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ ทุกคนเนี่ย ป้านุชไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ ก็เก็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่านี่อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้แต่ว่าอันเนี้ย เห็ดเอ่อ คันตะแรนะคะ อ่าสีเหลืองๆเนาะทุกคนเขาก็จะเรียกมันปูนะคะ อ่าแต่ที่สวีเดนเขาจะเรียกคันตะแรนะคะอ่า ก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ ยังไม่โตนะคะทุกคนจ๋า อืม ยุงก็เยอะ <laughs> ตอนนี้จะมาทำคลิปยุงก็เยอะ อ่าขับรถมาตั้งไกลนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้เป็นป่าเห็ดเนาะที่ป้านุชจะมาหา ทุกปีทุกปี ก็ไม่มีใครมาหานะ อ่ามันมีทั่วนะคะทุกคนจ๋า ก็จะมีทั่วป่านะคะ ป้านุชก็เริ่มมาดูว่า จะมีเห็ด <coughs> ขอยวัน เห็ดเอ่อคันตะแร เอ่อหรือว่ามันปูหรือว่าผึ้งหวานนะคะ อ่าจะมีเยอะไหม ตอนนี้ป้านุชก็เพิ่งเข้ามานะคะก็เจอสองที่นะคะทุกคน ก็ดูไว้เนาะว่าเขาขึ้นตรงไหนมั่งตรงไหนมั่งนะคะ เออเวลาเขาโตป้านุชจะได้มาเอาเนาะ <laughs> ถ้าคนอื่นไม่เอาไปซะก่อนนะคะทุกคนจ๋า วันนี้ก็เอาแฟนมาเที่ยวด้วยให้เขามา ดูว่าตรงไหนมีมั่งตรงไหนไม่มีมั่งเนาะ นะคะ ป่าเป็นเป็นป่าสนนะคะทุกคน เนี่ย ป่าสนเนาะ เห็ดเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เขาชอบอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าหนูก็จะหาลงไปดูข้างล่างอีกนะคะทุกคนว่าเขาอยู่ตรงไหนมั่งเนาะ อ่า ก็เจอนะคะทุกคนป้านุชก็มาเดินมาเดินตรงนี้อีกนะคะทุกคนก็เจออีกจุดนะคะสองสามจุดนะคะทุกคนจ๋า อ่า ก่อนที่จะหาเห็ดเราก็ต้องหาจุดของเขาไว้นะคะทุกคน อ่า ว่าตรงเนี้ยมีเห็ดเนาะเออ <laughs> เวลาเขาโตเราจะได้มานะคะทุกคนจ๋า ก็จะเป็นป่าประมาณนี้ขึ้นนะคะนู่น เอาคนมาช่วยด้วยเนี่ยมาช่วยดูเนาะ เนาะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนมั่งนะคะ เออ มันก็จะมีอยู่ในป่าแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนู้นก็ดูว่าเออเขาก็ขึ้นอยู่นะ เออ นี่ตรงนี้ก็ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเลยนะคะทุกคน นี่กำลังตูมนะคะ ของจริงนะคะทุกคนไม่ได้โกหก แต่ว่าต้องรออีกนะคะทุกคนประมาณครึ่งเดือนเนาะ อันนี้ก็จะประมาณสองอาทิตย์ เออสองอาทิตย์แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเห็ดถึงจะได้เริ่มออกเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดไงทุกคนจ๋า อ่านี่ อันนี้เป็นป่ามากเลยนะคะทุกคนดู รกมากเลยแต่ทุกปีเขาก็จะขึ้นแบบนี้ ป้าหนูก็ต้องค่อยๆมาดูก่อนว่า เขาขึ้นหรือยังเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูต่อกันนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าไปดูต่อทางโน้นอีกนะคะ ตอนนี้ป้าก็เดินออกมา ข้างนอกนะคะทุกคนจ๋า ข้างในเขาจะเป็นป่าเนาะป่าสนแบบต้นเตี้ยๆ เห็ดเขาจะชอบขึ้นแบบนั้นนะคะ เอ่อตอนนี้ป้าหนูก็เดินออกมาข้างนอกนะคะทุกคนกลัวหลง <laughs> กลัวหลงนะคะทุกคนจ๋า เมื่อปีที่แล้วนะคะทุกคนไม่ใช่ปีกายนะคะปีปีก่อนปีกายนะคะ ป้านุชมาเนาะโอ้ยสองคนตายาย คิดดูเถอะ หลงนะคะทุกคนหลง หลงไปทั่วที่ทั่วแดนนะคะรถก็จอดไว้ข้างนอกเนาะ อ่ารถก็จอดไว้บนถนน อ่าป้านุชก็ว่าเออต้องเดินมาตรงนี้นะรถอยู่ตรงนี้ แต่ก็หลงนะคะทุกคนเออไม่เข้าใจเนาะทำไมหลงง่ายหลงได้นะคะทุกคนจ๋า <laughs> วันนี้มาแล้วนะเฮ้ย ฮัลโหล <laughs> ไม่อยากเอาเกเข้ากล้องมากนะเกก็อยากจะเข้าแหละ ป้านุชไม่อยากเอาเกเข้ากล้องมากนะคะทุกคนจ๋า อืมป้องกัน <laughs> ป้องกัน <laughs> ป้องกันไว้ก่อนเนาะ อืมนานๆเอาเข้าทีแล้วกัน เนี่ยป้านุชก็ออกมาแล้วจะตั้ง ตั้งท่าไปทางไหนดีอ่ะ อ๋อตรงนี้มาตรงนี้ตรงนู้นเป็นป่านะคะทุกคน ป้านุชจะเดินลงไปเลยนะคะทุกคนจ๋ามาดูแล้วว่าเห็ด มาดูสองครั้งแล้วนะคะเนี่ยอืมครั้งนี้ครั้งที่สองนะคะทุกคน เอ่อยังไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นหน่อยเดียวเอง คือ อ่า คันตะแรหรือว่าเห็ดปูนะคะทุกคน เห็ดปูเนาะ เห็ดอย่างอื่นก็ขึ้นแต่ไม่รู้จักนะคะ ป้านุชจะกินแค่สองเห็ดนะคะ สามเห็ด สามเห็ดสิ เห็ดสีดำอ่ะ แล้วก็เห็ดมันปูอ่ะ คันตะแล แล้วก็คอยโยวันนะคะ อ่า ก่อนกินก่อนจะเก็บก็ต้องปรึกษาก่อนนะคะทุกคน ศึกษาไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ปรึกษา <laughs> ปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาเพื่อนๆใน YouTube ต้องเข้าไปศึกษาก่อนนะคะ เอ่อ เพื่อนๆเยอะแยะเลยที่เขาหาเห็ดกันนะคะ อ่า ก่อนจะกินก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า อันตรายนะคะ หนึ่งเห็ด เอ่อ มันปูนี่กินได้นะคะ แต่เขาก็จะมีพวกของเขาเนาะ สีเหลืองๆเหมือนกัน แต่ก็อย่าไปกินเนาะ กินที่ที่เรารู้จักอะ ถ้าไม่รู้จักอย่ากินนะคะ ทุกคนจ๋า อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะลงไปเลยนะคะ ลงไปหารถเนาะ มาดูแค่นี้ อ่า เดินออกกำลังกายในป่านะคะ ทุกคน <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้าต่อ ไปนะคะทุกคนจ๋า
It gets confusing when you say you love me
อ่า แต่ป้าก็จะเดินรอบๆสักหน่อยเนาะ
and you say that we're just
ทำคลิปนิดๆหน่อยๆ
friends.
เผื่อ
You must be thinking this is just a game.
จะเจอเห็ดไง ก็เจอนะคะทุกคนเห็ด คันตะแรนะคะ
I'm not interested
เขากำลังเกิดเนาะ
to play.
บ๊ายบายจ้า
I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel?
เดินต่อ
What your true intentions
ครับ หยอกเอ้ยหยอกทีตา
are? Boy, you have to raise the
คันตะ แร เยอะคันตะแร
bar.
เยโร
If you want me, baby,
ฮะ เออ
something needs to change.
คันตะ แรเหรอ อ๋อ
I'm done
โอ้
wondering.
คอยอยู่วัน
Yeah, yeah.